Camru Term Our Podcast.
คิดมากไปทำไมอีกร้อยปีก็ตายกันหมดแล้วนะ <laughs> เป็นหนังสือของคุณนาโอเนียนนะครับ เขียนเขาบอกว่ามันมาจากทวิตที่มีคนกดไลค์กว่า หนึ่งจุดแปด ล้านนะ สู่หนังสือยอดฮิตนะครับของญี่ปุ่นนะครับ สำนักพิมพ์วีเลิร์นนะครับ แปลโดยคุณสักครู่นะ แปลโดยคุณณัฐกฤตาเพชรกุล เพ็ญกุลนะครับ ก็ตอนแรกที่ผมเห็นหนังสือเนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะเดาเนาะ เห็นชื่อหนังสือก็นึกว่าน่าจะเป็นแนวจิตวิทยาแหละ แล้วก็น่าจะเป็นแนวคล้ายๆของ Spring Book อะไรหรือเปล่าที่เป็นความเรียงอะไรใช่ไหมนะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ครับ มันเป็นเรื่องราวของ เอ่อผู้เขียนครับ ผู้เขียนเป็นผู้หญิงที่เป็นเขาเรียกว่า เอส เอส พี ป่ะ เขาเรียก เอ่อย่อมาจาก Highly Sensitive Person นะครับ ซึ่งหมายถึงบุคคลที่มีความอ่อนไหวนะครับ เป็นคนอ่อนไหวในระดับที่สูงมากซะด้วย ก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เนี่ย เขาจะมีแบบทดสอบในหนังสือนะครับ ในหน้าที่ สิบเจ็ด นะ เดี๋ยวผมลองอ่านให้ฟังอย่างเช่น รู้สึกสับสนเมื่อมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิต สับสนมึนงงเวลาเจอกับสิ่งเร้าที่รุนแรง ทำอะไรไม่ถูกเวลามีเรื่องต้องทำหลายอย่าง อารมณ์ของคนอื่นส่งผลอิทธิพลถึงได้ง่าย ตกใจง่ายกับแสงจ้า ได้ยินเสียงดังแล้วไม่สบายใจ หรือว่าชื่นชอบกลิ่นรสชาติ หรือชื่นชอบศิลปะดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าคุณค่อนข้างเห็นด้วยอย่างยิ่งเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนอ่อนไหวนะครับ High highly sensitive person นะครับ โอเค ซึ่งในหนังสือครับ มันจะแบ่งออกมาเป็น ห้า บทนะครับ บทแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องตอนที่เขาเด็กๆ แล้วก็สมัยมัธยมปลายเข้าสู่วัยทำงาน แล้วก็ เอ่อ อ่อนไหวจากการลาออกทำงานอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นเวลาเราอ่านเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะครับ ค่อยๆเติบโตจากการที่เป็นคนอ่อนไหวเกินไปเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆไล่กันนะครับ ผมจะไล่แบบที่ผมชอบแล้วกันว่าผมชอบอันไหนบ้างนะครับ โอเค เรื่องแรกที่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกนะครับ ที่ผมหยิบมาก็คือ เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักรายการโทรทัศน์ที่ฮิตเลยตอนเด็กๆนะ แล้วก็เวลาเพื่อนๆคุยกันเรื่องเซเลอร์มูนอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่รู้เรื่องเพราะว่าที่บ้านเขาอ่ะพ่อแม่ไม่ให้ดูทีวีเลย ซึ่งมันก็เป็นปมครับว่าสุดท้ายเขาคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเพื่อนคุยกันเรื่องการ์ตูนที่เขาไม่ได้ดูเนาะ แล้วสุดท้ายเขาก็จะรู้สึกว่าไม่เข้ากับเพื่อน แล้วก็โดนเพื่อนให้รับบทเป็นตัวร้ายตลอด แล้วก็โดนวิ่งไล่โดนปาหินใส่ด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าพอโตมาเนี่ยเขาก็เลยแก้ปมนี้ด้วยกันนั่งดู นั่งดูการ์ตูน นั่งดูอะไรที่ไม่เคยดูในตอนเด็กนะครับ แทนนะครับ อีกเรื่องนึงก็คือเขาบอกว่าเขาโดนเปรียบเทียบกับลูกพี่ลูกน้องตลอด เวลาพ่อแม่ของเขาคุยกันอะ แม่ของเขากับแม่ของลูกพี่ลูกน้องคุยกันนะครับ เขาก็จะชอบ พูดถึงข้อไม่ดีของลูกตัวเอง ให้ฝ่ายฟังนะ เออ ซึ่งมันสร้างปมให้ทั้งคู่เลยนะ ทั้งเขาเองแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอะ จนโตเนี่ยเขาก็กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของลูกพี่ลูกน้องของเขาเนี่ยก็ ไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่เวลาเจอกันนะครับ จนสุดท้ายเขาก็บอกว่าตอนโตเขาก็มาคลายปมมาเจอกันแล้วก็มาคุยกันจนได้ ซึ่งเขาบอกว่าการเปรียบเทียบเนี่ยมีแต่จะก่อให้เกิดผลเสียนะครับ อยากให้เลิกเปรียบเทียบแบบไม่รู้จักแยกแยะกันสักทีนะครับ ตอนเด็กก็มีอีกนะครับ ก็คือเขาบอกเขากลัว กลัวการที่ไปหาจักษุจักษุแพทย์ จักษุแพทย์คือหมอรักษาตานะครับ เขาบอกว่าเวลาวัดสายตาเนี่ยเขาจะจ้องเขม็งแล้วตอบแบบเดาส่งไปว่าขวา เพราะว่า กลัวว่าถ้าตอบไม่ได้กลัวจะทำให้หมอผิดหวัง <laughs> นะครับ แล้วก็รู้สึกแย่เวลาเห็นแม่ถอนหายใจด้วย เพราะว่าพอดูผลตรวจค่าสายตาที่แย่ลงเนี่ย นอกจากนั้นถ้าเทียบกับทุกวันนี้แล้วสมัยนั้นแว่นราคาแพงมากนะครับ ทำให้ต้องตัดแว่นแล้วแม่ก็จะยิ่งถอนหายใจแล้วก็พูดว่าใช้เงินเยอะจัง เออ มันก็กลายเป็นว่าสร้างปมให้เขาอีกนะ ว่า เขารู้สึกผิดนะที่ทำให้แม่ ทำให้แม่ต้องใช้เงินเยอะ ว่ากันตามตรงนะ ขนาดตอนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาก็ยังกลัวการถอนหายใจของแม่อยู่เลย การถอนหายใจของพ่อแม่กลายเป็นบาดแผลทางใจสำหรับเด็ก แล้วก็ ส่งผลต่อบุคลิกในภายหลังด้วย ดังนั้น ถ้าเป็นไปได้ครับ อย่าถอนหายใจให้เด็กเห็นเลย จะดีกว่านะครับ อีกปมหนึ่งก็คือ โดนเกลียด เพราะเอาใจคนไปทั่ว อันนี้เป็นเรื่องที่ ใครคนที่เป็นแนวแนวนิสัยแบบนี้น่าจะเคยเจอเนาะแบบ คือเป็นคนที่ชอบเอาใจคนนะครับ คือเขาบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะมันมีอยู่สองกลุ่ม คือมีเพื่อนอยู่สองกลุ่มเนี่ยไม่ชอบกันไม่ถูกกัน แต่ว่านาโอเนียนเนี่ยผู้เขียนเนี่ยเป็นคนกลาง แล้วก็พอไปเจอกับกลุ่ม A เขาก็ ผสมโรงนะครับ <laughs> คือพูดไปด้วยเออเห็นใจเนาะก็จริงนะอะไรอย่างนี้ แล้วพอไปเจอกลุ่ม B เขาก็เออแย่จังเนาะกลุ่ม A เนี่ยอะไรเงี้ย พอสุดท้ายพอเรื่องมันแตกเนี่ยกลุ่ม A กับ B มารู้ตัวว่า นาโอเนียนสรุปเธออยู่ฝั่งใครกันแน่ ก็กลายเป็นว่า ทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็ไม่ชอบนาโอเนียนเลยทั้งคู่ สุดท้าย การที่อยากให้ทุกคนชอบตัวเองกลับกลายเป็นว่าเขาก็โดนทุกคนเกลียด เพราะว่า เพื่อนรู้สึกว่าเขาไม่จริงใจนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าทำไมขี้เอาใจคนอื่น แล้วก็ไม่ซื่อสัตย์กับใจตัวเองบ้างนะครับ อีกเรื่องนึงก็คือปัญหาวัยรุ่นเนาะ เอ่อ กังวลเรื่องสิว <laughs> นะครับ เขาบอกว่าเขากังวลเรื่องสิวแล้วก็ไปหาแม่ แล้วก็พยายามบอกว่าเขาไม่มั่นใจนู่นนี่นั่น แต่ว่าพ่อแม่ก็บอกว่าเอาแต่ห่วงเรื่องรูปร่างหน้าตาทำตัวไร้สาระเลิกกุ้มได้แล้ว แถมยังบอกว่ามนุษย์น่ะมันสำคัญที่ภายในนะครับ แต่อีกด้านนึงเวลากินข้าวเหลือเนี่ยเขาก็จะถูกดุเอาว่า เพราะได้สารอาหารไม่ครบไงถึงผิวถึงได้มีแต่สิว แปลกนะครับ พ่อแม่เนี่ยนะ เขาบอกว่าการโดนบอกปัดว่าอย่ากังวลเนี่ยไม่ต่างอะไรกับการโดนบอกปัดในสิ่งที่กำลังทุกข์ใจอยู่ด้วย ในหัวเขาเนี่ยก็เต็มไปด้วยความรู้สึกว่าทำไมถึงไม่เข้าใจกันบ้างเลย หากพ่อแม่พูดว่าไม่ต้องกังวลนะ ก็ยังพอรับได้ แต่ประโยคอย่างคำสั่งแบบอย่ากังวลเนี่ยทำให้เขารู้สึกโมโหสุดๆ เวลามีเรื่องที่ทำให้กังวลไม่ว่ายังไงมันก็จะยังกังวลอยู่ดี และคนที่จะเข้าใจความรู้สึกนี้มีแค่เจ้าตัวคนเดียวเท่านั้น ดังนั้น เขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องคิดว่าอย่ากังวลหรอก หากมีเรื่องให้กังวลก็กังวลให้มันสุดๆไปเลยดีกว่านะครับ อีกเรื่องตอนเด็กเนี่ยผมว่ามีเยอะนะ มีเยอะมาก เออคุณอาเนี่ยนี่โดนเยอะมากๆ ผมจะข้ามไปแล้วกัน เข้าสู่มัธยมปลายแล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับ พอคุณอาเนี่ยเขาเข้าโรงเรียนในมัธยมปลายเนี่ย เขาก็กลัวเรื่องผลการเรียนอยู่เสมอนะครับ หลังจากสอบไม่ติดโรงเรียนที่อยากเข้าไปในอันดับหนึ่งเนี่ย เขาก็เข้าไปเรียนโรงเรียนเอกชนขนาดใหญ่ ซึ่งมีห้องเรียนถึง สิบสาม ห้องนะครับ โรงเรียนนี้ ให้ความสำคัญกับความสามารถทางวิชาการ เป็นหลักนะครับ แล้วก็แบ่งห้องเรียนโดยใช้ผลการเรียน ยิ่งได้อยู่ห้องของเด็กเรียนเก่งมาเท่าไหร่ ค่าเทอมก็จะยิ่งถูกลง แล้วตึกเรียนก็จะยิ่งทันสมัยขึ้น <laughs> แปลกเนาะ เขาบอกว่าอาจจะฟังดูไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่พูดได้ว่าเป็นโรงเรียนสุดสะพรึงที่เลือกปฏิบัติกับเด็กด้วยผลการเรียนอย่างแท้จริงนะครับ เขาบอกว่าเขาโชคดีที่ได้อยู่ห้องเก่งสุดนะ แต่ว่าก็ต้องพยายามไม่ให้ผลการเรียนตกอยู่ตลอดเวลา และด้วยความที่ผลสอบของแต่ละวิชาถูกแปะเอาไว้ที่ระเบียงทางเดินเนี่ย ฉันเลยต้องทุ่มสุดตัวให้กับการสอบทุกครั้งนะครับ เขาบอกนะ เขาบอกว่าเพื่อนเพื่อนร่วมชั้นทุกคนต่างก็คร่ำเคร่งกับการเรียนตลอดเวลา ทำให้แม้จะหาเพื่อนได้เนี่ยก็แทบไม่ได้เที่ยวเล่น ที่สำคัญ ถ้าผลการเรียนออกมาดีเนี่ยเขาก็จะได้รับคำชม และการที่ได้อยู่ห้องเด็กเก่งเนี่ยก็ทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในกลุ่มผู้ชนะด้วย ใจหนึ่งเขาก็สงสารเพื่อนที่รักษาเกรดเอาไว้ไม่ได้ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คิดว่าไม่อยากเป็นแบบนั้น ไม่แน่ว่าการถูกเอาเปรียบ เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมาตั้งแต่เด็กอาจทำให้เขากลายเป็นคนที่มีนิสัยแอบเหยียดคนอื่นแบบไม่รู้ตัว เออ มันก็ส่งผลกันมาต่อๆเป็นทอดนะเนาะ พอมันนึกย้อนกลับไปแล้ว เขาบอกว่าตัวเองในสมัยมัธยมปลายเนี่ยเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เอาซะเลยนะครับ อีกเรื่องก็คือ อยากน่ารักจนแต่งตัว เริ่มแต่งหน้า พอแต่งหน้าเรียกความมั่นใจ เขาก็บอกว่าพอเขาแต่งหน้าไปโรงเรียนอ่ะ ครูก็บอกว่า เออ เออครูก็เรียกไปดุนะครับ แล้วก็ถูกหมายหัวอยู่หลายรอบว่าห้ามแต่งหน้า แต่การแต่งหน้าทำให้เขากล้าเดินออกไปข้างนอกอย่างสง่าผ่าเผย การถูกต่อว่าเรื่องแต่งหน้าเนี่ยทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวตนของตัวเองถูกว่าไปด้วย ตอนนั้นก็รู้สึกแย่มากๆนะครับ คิดว่าเขาก็อยากแค่อยากจะดูน่ารักบ้าง ถ้าโรงเรียนไม่ให้แต่งหน้าเขาเลิกเรียนไปเลยดีกว่าไหมนะครับ สุดท้ายพอขึ้นมัธยมปลายด้วยความที่อยากดูน่ารักครับ เขาก็เลยเริ่มแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวแนวโลลิต้านะครับ โรงเรียนมัธยมปลายของเขาอนุญาตให้ยืดผมได้ เขาก็เลยยืดผม เพื่อให้ผมที่อยากสกน่ะ เหยียดตรงนะครับ แรกๆเขาก็ดีใจที่มีผมตรงสลวย แต่เดี๋ยวๆก็เบื่อ แล้วก็เลยไปดัดลอน แล้วก็เริ่มไปโรงเรียนด้วยมาดราวกับเป็นเจ้าหญิง เพราะว่าเขาอยากรู้สึกน่ารัก แล้วก็เวลาแต่งหน้าเนี่ย ก็แต่งหน้าที่บ้านไม่ได้นะ เพราะว่าจะโดนพ่อแม่ดุครับ เขาก็เลยตื่นแต่เช้าไปแต่งหน้าที่ห้องน้ำของสถานีรถไฟ แล้วก็ค่อยไปเรียน ขากลับก็ต้องลบเครื่องสำอางในห้องน้ำสถานีรถไฟก่อนกลับบ้าน ซึ่งมันยุ่งยากมากๆ แต่ว่าเขาก็ รู้สึกดีที่ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ เป็นตัวในแบบที่ตัวเองชอบ เขาบอกว่า แม้ว่าเขาจะเป็นตัวของตัวเองด้วยการแต่งหน้าหรือว่าแฟชั่นโลลิต้าอะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎในโรงเรียน แล้วก็ทำให้เขารู้สึกแปลกแยกไปจากคนอื่นๆนะครับ ครูประจำชั้นก็เลย หันมาดุเขาอะแต่ว่าเขาไม่ได้ดุตรงๆนะ เช้าวันหนึ่งจู่ๆครูก็พูดขึ้นมาว่าในห้องเราเนี่ยมีคนแต่งหน้า แล้วก็เริ่มเทศนาแบบที่ฟังแล้วรู้สึกว่าหมายถึงเขาแน่ๆ การเทศนามันยาวเหยียดจนกินเวลาคาบพละที่ทุกคนตั้งตารอ เขาก็เลยเริ่มโดนนินทาว่าก็น่าจะเลิกแต่งหน้าได้แล้ว เออ แม้แต่ในคาบพละเขาก็ยังอยากดูเป็นเจ้าหญิงนะ ก็เลยใส่เสื้อลูกไม้ออกกำลังกาย ปรากฏว่าเขาก็ถูกดุว่าว่าแต่งตัวไม่เหมาะกับการเล่นกีฬา จากนั้นก็มีการเปลี่ยนกฎให้ต้องใส่เสื้อยืดตามที่กำหนดในคาบพละ ซึ่งพอคนอื่นเดือดร้อนไปด้วยเนี่ย ทุกวันของเขาก็เต็มไปด้วยความกลัดกลุ้ม เริ่มไม่เข้าใจขึ้นมาว่าทำไมถึง ต้องแต่งหน้าแต่งตัวแบบโลลิต้าด้วย เวลา ไม่แต่งหน้าเขาก็จะกลัวสายตาคนอื่นขนาดที่ต้องถอดคอนแทคเลนส์เดินออกข้างนอกเลยนะ เพราะว่าไม่อยากเห็นโลกความเป็นจริงนะครับ อืม แล้วก็ เอ่อ พอเขามาอยู่ที่มหาลัยเนี่ย พอไม่อยู่กับพ่อแม่เนี่ยก็เริ่มกลายเป็นคนเก็บตัวครับ เขาบอกว่า เขาเจ็บใจที่สุดท้ายเนี่ยเขาไม่ได้บอกความรู้สึกชอบกับคุณครูที่ชอบไป แล้วก็รู้สึกไม่อยากเจอใครทั้งนั้น หลังสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ไม่นานเนี่ยก็เริ่มเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง เขาไม่ไปปฐมนิเทศ แล้วก็งานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ของมหาวิทยาลัย ทั้งที่ตัดสินใจมาฮอกไกโดแท้ๆนะครับ แต่ว่ากลับรู้สึกว่า ทำไมอยู่ที่นี่ทำไมนี่อะไรเงี้ย คือกลายเป็นว่าเขาเริ่มซึมเศร้า แล้วก็ เริ่มเก็บตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งที่ บางทีเขาสอบติดมหาลัยอันดับหนึ่งด้วยนะ แล้วก็ได้เริ่มชีวิตนักศึกษาอย่างใครก็เสียที แต่ว่าก็กลับเอาแต่อ่านหนังสือ แล้วก็ดูการ์ตูนอยู่ในห้องนะครับ ไม่ยอมออกไปเจอใคร ใช้ชีวิตห่อเหี่ยวไปวันๆ เขาบอกว่าไม่แน่นี่อาจจะเป็นช่วงแรกที่ทำให้เกิดอาการซึมเศร้าก็ได้ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่าไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยพอลองมองดูจริงๆแล้วอะ เขาเลือกแต่สิ่งที่เขาคิดว่าคนอื่นจะชอบ คิดว่าคนอื่น เวลาเห็นเขาทำเนี่ยจะคิดว่าคนอื่น เห็นว่าเขาดี แต่เขาไม่เคยถามใจตัวเองเลยว่าเขาชอบอะไร เขาชอบสิ่งไหน ไม่ว่าจะความสนใจเพลงที่ฟังหนังสือที่อ่าน ฉันก็เขาบอกนะ <laughs> ฉันก็เลือกแต่สิ่งที่สังคมบอกว่าดี แทบไม่มีอะไรที่เลือกด้วยตัวเองเลยจริงๆนะครับ เขาบอกว่าเขาไม่มีสิ่งที่รู้สึกจากใจจริงว่าอยากทำอะไรเลยสักอย่าง เป็นมนุษย์กลวงโบ เขาบอกว่าเขาก็อิจฉาคนที่พูดได้เต็มปากนะว่ามีสิ่งที่ชอบจากใจจริงๆมากๆเลยล่ะนะ โอเคเราจะข้ามไปแล้ว ถึงถึงช่วงที่ อยู่ในวัยทำงานนะครับ อ่ะพอคุณเนาเนียนเริ่มเข้าในวัยทำงานเนี่ย เขาบอกว่าพอเขาเข้า เอ่อ เอ่อสัมภาษณ์งาน <laughs> เขาพอเขาเข้าสัมภาษณ์งานในบริษัทเนี่ย เขาก็เริ่มรู้สึกกลัวว่าไอ้บุคลิกอย่างเขาเนี่ย จะเข้าไปสมัครงานได้ไหม แล้วก็เขาเป็นอยู่เขาอยู่ในยุค สองพันสิบ ด้วย ซึ่งยุคนี้เป็นขึ้นชื่อได้ว่าเป็นยุคที่หางานยากมาก เพราะว่าเกิดวิกฤตการณ์เงินโลกอะเนาะ เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยแกล้งทำตัวร่าเริง จนเขาได้งานนะ ตอนเขาสอบสัมภาษณ์เขาแกล้ง พอเข้าไปใน วันแรกๆเนี่ย เข้าไปในการทำงานเนี่ย เขาก็แกล้งทำเป็นคนเฮฮา แล้วก็ไปดื่มสังสรรค์ทำตัวร่าเริงตลอดเวลา เขาบอกว่านั่นแหละมันทำให้เขาเหนื่อยสุดๆ การเป็นคนสดใสร่าเริงเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ แต่ไม่ได้แปลว่ามันทำให้คนอื่นชอบเราโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เนื่องจากเป็นการเสแสร้ง แล้วก็ย่อมฝืนทำได้ไม่นานหรอกนะครับ ดังนั้นเป็นตัวของตัวเองนี่แหละดีที่สุด แถมคนส่วนใหญ่ก็ยังชอบคนที่ทำตัวเป็นธรรมชาติมากกว่าเยอะ เลิกฝืนทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองเถอะนะครับ เขาบอกว่า <laughs> เขาเป็นคนที่เข้ากับหัวหน้าได้ยากมาก หัวหน้าในตอนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เข้ากับเขาไม่ได้เลย แล้วก็หัวหน้าเองก็ดูจะไม่ค่อยชอบเขาเหมือนกัน เพราะเคยบอกว่าไม่ชอบวิธีการพูดของเขาบ้าง หรือว่าต้องรับมาอยู่แผนกนี้โดยที่ไม่มีทางเลือกบ้างก็ตามนะครับ ทำเอาเขาก็จิตตกไปเลยนะ ด้วยเหตุนี้เขาก็เลยวิตกจริตขึ้นมาว่าถ้าไปคุยด้วยแล้วจะถูกโกรธ โดยเฉพาะการโฮเรนโซเนี่ย การรายงานติดต่อปรึกษาเนี่ย ทำให้เขาห่อเหี่ยวสุดๆ เพราะว่าเขาไม่ถนัดคุยเรื่อง เรื่องอะไรก็ตามกับคนอื่นเลย ไม่ว่าจะเข้าประเด็นยังไง ต้องพูดแบบไหน อีกฝ่ายกำลังยุ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือด้วยความเป็นเขา เขาเป็นคนที่อ่อนไหวมากๆ แล้วก็กังวลอยู่ตลอดเวลา มันทำให้ เวลาที่เขา ได้รับงานอะไรเข้ามาเนี่ย แล้วจะต้องไปบอกหัวหน้าเนี่ย เขาก็กลัว แล้วก็ไม่กล้าไปสักทีจนบางทีมัน มันเลยเวลานะครับ มันช้า บางทีเขาบอกว่าบางครั้งเขาต้องรายงานวันพรุ่งนี้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาไม่ถูก ไม่ถูกโฉลกกับหัวหน้านะครับ แล้วก็ไม่กล้า พอเข้าไปรายงานช้าเนี่ย ก็เลยโดนโกรธอีกว่าทำงานช้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นวงจรอุบาทนะครับ ถ้าหัวหน้าเป็นคนใจดีคุยด้วยง่ายก็ดีสินะครับ เขาบอกนะ อีกเรื่องนึงก็คือเขาบอกว่าเขาอยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสมัย เอ่อ สมัยมหาวิทยาลัยเนี่ย เขาอยู่คนเดียวแทบจะตลอดเวลา พอเริ่มทำงานก็เลยอึดอัดเวลาที่จะต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นครับ ไม่ว่ายังไง เขาก็อยากมีเวลาที่ได้อยู่คนเดียวบ้าง เวลาพักเขาก็เลยชอบไปอยู่ในห้องเล็กๆ ที่ไม่มีใครใช้อย่างเช่นห้องน้ำชั้นอื่น ตอนพักกลางวันก็ไม่อยากไปเจอใคร ก็ไปกินอาหารกลางวันที่คาเฟ่ที่อยู่ไกลบริษัทนิดนึง จนทำให้บางครั้งก็โดนหัวหน้าโกรธ เพราะว่ากว่าจะกลับมาถึงออฟฟิศเนี่ยก็เกินเลยเวลาพักไปแล้ว พออยู่กับคนอื่นเขาก็รู้สึกกดดันว่าต้องพูดอะไรสักอย่าง เลยเลือกที่จะใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์นะครับ <laughs> มันหนักขนาดนั้นเลยนะเพื่อนๆ คือคนที่เป็นแบบนี้จริงๆแล้ว มันใช้ชีวิตค่อนข้างเหนื่อยนะ เพราะว่าเรา เรารู้สึกกังวลอยู่ตลอดเวลาเนาะ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้เขาเหนื่อยมากๆจนแบบเขา เขาพูดนะว่าอดสมเพชตัวเองไม่ได้ ว่าทำไมถึงต้องใช้ชีวิตแบบคิดมากเรื่องคนอื่นขนาดนี้ ตอนนี้เขาคิดได้แล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องฝืนคุยกับคนอื่นก็ได้ แต่อาจจะเพราะตอนนั้นเขาแกล้งทำตัวเป็นคนสดใสร่าเริงก็เลยพะวงกับสายตาคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีการที่เราไปเจอคนอื่นเราอาจจะแค่ทักทายก็ได้ครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องพูดคุยอะไรกันเยอะแยะ หรือว่ารู้สึกไปเองว่าจะต้องทำให้เขารู้สึกดีทั้งๆที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับ เราก็แค่ใช้ชีวิตของเราไปนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงมากเกินไปนะครับ เป็นเดือดเป็นร้อนกับอารมณ์หัวหน้า <laughs> เขาบอกว่าเวลาเห็นหัวหน้าดูอารมณ์เสีย เช่นถอนหายใจหรือว่าทุบคีย์บอร์ดเนี่ย เขาก็จะรู้สึกไม่สบายใจทันทีว่าเขาโกรธ เขาโกรธคุณนาเนียนอยู่หรือเปล่า อะไรเงี้ย ด้วยความที่เขาอ่อนไหวต่ออารมณ์ของคนรอบข้างนะครับ พอเห็นพนักงานคนไหนอารมณ์เสีย เขาก็วิตกจริตว่า เอ้ย เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า แล้วก็จะไปถามรุ่นพี่ที่สนิทกับคนคนนั้นว่าเขาโกรธอะไรไหม หลังจากนั้น จากที่เคยไม่มีอะไรนะ ก็กลายเป็นว่าโดนเกลียดเข้าจริงๆ ประสบการณ์น่าเศร้าแบบนี้มีเหมือนกัน ทุกวันนี้เวลาที่คนอารมณ์เสียในที่ทำงาน เขาก็เลยเปลี่ยนครับ เขาคิดว่า แล้วทำไมเราต้องไปเดือดร้อนด้วย อยู่ในเวลางานแท้ๆแต่กลับมาหงุดหงิดงุ่นง่านเพราะอะไรก็ไม่รู้ อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีมารยาท <laughs> ทำให้คนรอบตัวต้องเดือดร้อนไปด้วย คนที่อารมณ์เสียนั่นแหละที่ผิด พอคิดได้แบบนี้เขาก็เลยเลิกคิดมากนะครับ ไม่ต้องกลัวเวลาเพื่อนร่วมงานอารมณ์เสียนะครับ โกรธไปเลยดีกว่า <laughs> เขาแนะนำนะครับ รู้สึกผิดที่ขอให้ซื้อ <laughs> เขาบอกว่าตอนที่ทำงานสำนักพิมพ์เนี่ย เขาเคยไปฝึกการขายที่ร้านหนังสือด้วยนะ เวลาจะขายหนังสือเนี่ยเราก็ต้องไปต่อรองกับร้านเพื่อขอให้เขาวางหนังสือให้ใช่ไหม ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยถนัด เขาไม่ชอบการไปเสนอขายที่ร้านหนังสือ เราต้องเรียกพนักงานออกมาคุย แถมยังรู้สึกผิดต่อพนักงานที่กำลังยุ่งแต่ต้องเจียดเวลามาให้ด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นร้านหนังสือเองก็กำลังอยู่ในช่วงขาลง ไม่ใช่จะสั่งหนังสือได้มากๆอย่างเมื่อก่อน แต่ พอต้องไปพยายามบีบให้เขาสั่งซื้อ เขาก็เลยรู้สึกผิดขึ้นมา ถึงขั้นที่ร้องไห้คนเดียวเวลากลับจากการไปเสนอขายบ่อยๆ ส่วนหัวหน้าพอเห็น เอ่อ เขาขายของไม่ได้ก็พูดว่าใช้ไม่ได้เลย ซึ่งมันก็จริงอยู่ แต่ว่าก็อดช็อกไม่ได้ว่า เขาเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมงานรุ่นราวคราวเดียวกันที่ขายเก่ง แล้วก็รู้สึกเกลียดตัวเองขึ้นมา เขาก็บอกนะว่า ถ้าตอนนั้นเขาแยกแยะได้ว่างานก็ส่วนงานก็คงไม่เป็นไร แต่เขาเผลอเอาความรู้สึกส่วนตัวเข้าไปยุ่งด้วยตลอด ก็เลยทำไม่ได้ เขาบอกว่าเขาถ้าถ้าเขาเป็นคนที่ลงมือทำอย่างรวดเร็วโดยไม่ปล่อยให้ตัวเองคิดมากเนี่ย มันก็อาจจะดีก็ได้นะ อืม เขาบอกว่าเขาคุยกับคนที่บริษัทไม่ได้ ด้วยความที่เขาเป็นคนมีปัญหาด้านการสื่อสารครับ พอเริ่มทำงานได้ประมาณสามเดือนเนี่ย ก็แทบคุยกับใครไม่ได้อีกต่อไป ซึ่งเป็นการคุยเล่นเนี่ยยิ่งไม่ถนัดเข้าไปใหญ่ ซึ่งหลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มเห็นด้วยกับสำนวนที่พูดว่า พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนะครับ เขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องพูด หมดทุกเรื่องนะครับ ที่สำคัญแม้ตัวเราจะมองว่าการไม่พูดไม่จาเป็นปมด้อย แต่สำหรับบางคนแล้วมันอาจทำให้เราดูเป็นคนสุขุมก็ได้นะ ทุกสิ่งมีหลายแง่มุมมันจึงขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองยังไง อย่ามองแค่แง่มุมเดียวแล้วเอาไปจิตตกนะครับ อืม เรื่องต่อไปนะครับ เอ่อ เขาบอกว่าสุดท้ายพอเข้ากับหัวหน้าไม่ได้มากๆ เขาก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็พักงานนะครับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าถูกเขาถูกต่อว่านะว่าเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการแบบนี้ก็ต้องตั้งใจทำงานให้มากหน่อยสิ ซึ่งผมว่ามันโหดร้ายมากนะ เจออย่างเงี้ย แล้วหัวหน้าก็พูดจารังเกียจเขาอยู่ตลอดเวลาว่าให้อยู่แผนกนี้ได้เนี่ยเพราะว่าไม่มีทางเลือกหรอกนะ คือ สุดท้ายเนี่ยมันก็ทำให้เขาจิตตกแล้วก็รู้สึกตัวเองไม่มีค่า จนไปหาจิตแพทย์แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ย ป่วยเป็นซึมเศร้านะครับ สุดท้ายเขาก็ต้องมาพัก แล้วก็ระหว่างพักอ่ะเขากังวลมากๆนะ เอาแต่ใจร้อนว่าถ้าหยุดยาวไปครึ่งหนึ่งเนี่ยจะกลับไปทำงานที่เดิมไม่ได้อีกแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็รู้สึกผิดที่ทำให้รุ่นพี่ที่มารับช่วงต่อต้องทำงานหนักขึ้น <laughs> เขาบอกว่าในที่สุดพอผ่านไปสามเดือนก็กลับไปทำงาน แต่การรีบร้อนกลับไปทำงานทั้งที่ยังไม่หายดีก็ไม่ได้ส่งผลดีเลยสักนิด ทำได้ไม่นานเนี่ยก็เหนื่อยใจกับการไปบริษัทสุดๆนะครับ ผ่านไปไม่ผ่านไปไม่ถึงครึ่งปีเขาก็พักงานรอบที่สองแล้วก็ คิดว่าชีวิตก็น่าจะจบละ <laughs> แต่ตอนนี้เริ่มคิดได้แล้วว่า สภาพแวดล้อมในที่ทำงานที่ทำให้เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะครับ ทำไมเขาถึงเอาแต่โทษตัวเองแล้วก็กลัวว่าจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนขนาดนั้น อันที่จริงถ้าหันไปโกรธหัวหน้าที่เป็นสาเหตุของโรคซึมเศร้าได้ก็ดี แต่ตอนนั้นเขาเป็นคนที่โกรธคนอื่นไม่เป็นนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยัง ไม่ถนัดเรื่องโกรธคนอื่นอยู่ดีนะ สุดท้ายเนี่ยเขารู้สึกแย่เพราะว่าโดนบอกว่าหนีตอนย้ายแผนก หลังจากพักงานรอบแรกเนี่ยเขาก็กลับไปที่ทำงานที่เดิมนะแต่ก็ ยังไม่ถูกกับหัวหน้าเหมือนเคยนะครับ แล้วหัวหน้าเองเนี่ยก็ยังมีท่าทีต่อเขาเหมือนเดิม ก็เลยไปปรึกษาแผนกบุคคลว่าย้ายแผนกได้ไหม สุดท้ายก็ได้รับอนุมัตินะครับ แต่ที่จริงเขาก็อยากทำงานในกองบรรณาธิการมาก แต่ก็ต้องส่งหนังสือที่ทำอยู่ให้คนอื่นกลางคันก็เป็นเรื่องที่เจ็บใจที่สุดนะครับ แต่ก็จำต้องยอมตัดใจเพื่อรักษาตัวเองเอาไว้นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยคนที่แผนกเดิมพูดกับเขาว่าน่าเสียดายออก หนีไปจะดีเลย เขาสะเทือนใจกับคำพูดนี้มาก มันเป็นทางเลือกที่เขากลุ้มแทบตาย กว่าจะตัดสินใจได้แท้ๆ แต่ว่ากลับถูกคนอื่นพูดเหมือนมันไม่มีค่าซะงั้น ก็เลย แต่ว่าเขาก็ไม่ตอบโต้อะไร แต่แต่ละวันของเขาผ่านไปด้วยความรู้สึกว่างเปล่านะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเพราะยังไม่หายจากโรคซึมเศร้าดีด้วย มันไม่มีกระจิตใจจะทำอะไรเลยจริงๆ พอไปอยู่แผนกใหม่เนี่ย เขาก็เหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่างที่ไม่มีใครกล้าคุยด้วย จึงยังเข้ากับใครเขาไม่ได้ ต่างจากเดิมเท่าไหร่ด้วย สุดท้ายการกลับมาทำงานก็ทำให้โรคซึมเศร้าหนักเข้าไป แล้วสุดท้ายก็ต้องพักงานเป็นรอบที่สองนะครับ แล้วก็ด้วยเหตุเนี้ยเขาก็เลยโกหกพ่อแม่ด้วยนะ เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่รู้นะครับว่าเขาพักงานถึงสองครั้งแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า สุดท้ายเนี่ยเอางี้ผมข้ามเลย เขาเลือกที่จะเป็นฟรีแลนซ์นะ แล้วก็ได้เขียนหนังสือภาพออกมาจนได้ แต่ผมอยากให้ดูตรงนี้คือเขาบอกว่า ไอ้ที่เขาทำอยู่เนี่ย เขาพอเขากลับมาดูจริงๆ ไอ้ที่เขาทำมาสมัครงานบริษัทอะไรพวกเนี้ย เพราะเขาอยากให้พ่อแม่ชมครับ ตอนพักงานรอบสองเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นพนักงานที่มีข้อจำกัด จึงตั้งใจว่าหลังจากนี้จะทำงานฟรีแลนซ์ละ พอมีความรู้เรื่องการทำหนังสืออยู่บ้างก็เลยหันมาลองทำดู ตอนได้ตีพิมพ์หนังสือภาพเป็นครั้งแรกเนี่ยพ่อแม่เขาก็ดีใจมาก ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกโล่งใจขึ้นเยอะนะ แต่พอทำไปเรื่อยๆก็เริ่มสงสัยขึ้นมาว่าตัวเองมาเป็นนักวาดเพราะอยากวาดภาพแน่ๆจริงเหรอ เขาบอกว่าเขาคิดว่าสุดท้ายแล้วที่เลือกงานนี้เพราะอยากให้แม่ชมหรือเปล่า ตอนหางานเองก็เหมือนกัน จงใจเลือกงานที่ทำให้พ่อแม่สามารถเอาไปอวดคนรอบข้างได้หรือเปล่า เขาอิจฉาคนที่พูดได้เต็มปากว่าสนุกงานหรือว่าสนุกกับงานอดิเรก เพราะว่าเขาไม่เคยมีสิ่งที่รู้สึกชอบจากใจจริงเลยแม้แต่อย่างเดียว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองต้องใช้ชีวิตโดยยึดคนอื่นเป็นศูนย์กลางนั้นด้อยกว่าอยู่เสมอ เขาอยากลองใช้ชีวิตแบบที่เป็นตัวเองมากกว่านี้ ก็เลยเปิดบัญชี Twitter ที่ชื่อว่านาโอเนียนขึ้น เพื่อระบายความในใจนะครับ สุดท้ายเขาได้ออกหนังสือนะ แล้วก็หนังสือชื่อว่าเครื่องดูดซึม เครื่องดูดซึมเศร้านะครับ เขาบอกว่าออกหนังสือแล้วนะ แต่ไม่กล้าโฆษณา เพราะว่าเวลาเขาคิดว่าเขาจะโฆษณาเนี่ย เขาจะคิดไปต่างๆนานา เช่น ถ้าเกิดมีคนคิดว่าเขาทำเป็นอวดล่ะ <laughs> ถ้าเกิดมีคนที่การงานกำลังแย่เห็นแล้วรู้สึกไม่มีความสุขล่ะ หรืออะไรแบบนั้น เขาบอกว่าสุดท้ายเขาก็มาคิดกับตัวเองว่าน่าสมเพชจริงๆเลย ถ้าเขาไม่มีความมั่นใจมากกว่านี้ แล้วสามารถโฆษณางานของตัวเองได้อย่างสง่าผ่าเผยเนี่ยก็คงจะดี คนที่มีความมั่นใจและกล้าโฆษณาสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยน่าอิจฉาสุดๆ บางทีเขาก็ไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เวลาเราได้ทำอะไรแล้วเนี่ยก็ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็อย่ามัวแต่กังวลครับ ถ้ามีโอกาสได้โปรโมทก็โปรโมทออกไปนะครับ เขาบอกว่ากลัวคนอื่นเข้าใจสิ่งที่อยากสื่อผิดด้วย เอ่อ เขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าทำไมเขาถึงตีความว่าเป็นการโอ้อวด เพราะเขาเคยโพสต์ลงว่า ฉันเคยเป็นโรคซึมเศร้า แต่ก็พยายามหาสิ่งที่ตัวเองทำ ก็เลยได้มาเป็นฟรีแลนซ์ ปรากฏว่า มีคนมาตอบคอมเมนต์กลับนะว่านี่อวดเหรอนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นคนอ่อนไหวกับอารมณ์ด้านลบของคนอื่นอยู่แล้ว พอเจอแบบนี้ก็เลยรู้สึกผิดที่ทำให้เขาคิดว่า เขาอวดนะ จึงขอโทษแล้วก็ลบโพสต์นั้นไปนะครับ จนพอเวลาผ่านไปเนี่ย เขาก็คิดได้ว่า ลบทำไมวะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแบบไหนสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคนรับสารจะตีความยังไงอยู่ดีใช่ไหม คือที่เขาบอกว่าเขาเคยเป็นโรคซึมเศร้า แต่ก็พยายามทำสิ่งที่ตัวเองได้ จนได้มาเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย คือถ้าผมคิดนะ คือ มันจะตีความในแง่ว่า ให้เป็น inspiration ก็ได้ เป็นแรงบันดาลใจว่า เออ นี่ขนาดเขาเป็นโรคซึมเศร้านะ สุดท้ายเขาพยายามสู้ตัวเองจนเขาได้เป็นฟรีแลนซ์ อ่ะ แบบนี้ก็ได้ หรือว่า โอ้โห จะมาโพสต์ จะมาอวดตัวเองเหรอว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า แต่ก็ยังทำได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย คือมันตีความได้สองแบบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตีความขึ้นอยู่กับคนที่ตีความ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยบอกว่าทุกวันนี้เวลามีใครมาต่อว่า เพราะว่าตีความสิ่งที่เขาสื่อผิดๆเนี่ย เขาก็พยายามจะไม่เก็บมาใส่ใจแล้ว แล้วก็พูดอย่างที่อยากจะพูด ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อืม เขาบอกว่าอิจฉาคนที่ขายดี ไม่ชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนขายไม่เก่ง เขาก็เริ่มคิดนะว่าคนดังหรือคนที่เป็นที่นิยมเนี่ย มันเขาบอกเป็นขุมพลังของมนุษย์ เหมือนอย่างวัดหรือศาลเจ้าเหมือนกันนะ พอคิดแบบนี้ความอิจฉาก็หายไป เพราะว่า เขาก็เคยอิจฉาดารา อิจฉานักร้องเหมือนกัน แต่ว่าพอคิดว่าคนพวกนี้ไม่ใช่นักร้องด้วยนะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าอะไรที่เขาทำได้ดีกว่าเรา เอ่อ คนเด่นดังอะไรต่างๆนะครับ คือถ้ามองเขาเป็นคนเหมือนกัน <laughs> ก็จะรู้สึกอิจฉา แต่ว่าพอเห็นคนพวกนั้นเป็นวัดหรือศาลเจ้าเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า โอ้โห ความอิจฉาหายไป แล้วก็รู้สึกว่า ดีด้วย ถ้าได้ไปอยู่ใกล้ แล้วก็ให้โชคลาภอีกต่างหาก <laughs> เป็นความ <laughs> เป็นการคิดที่แปลกดีนะครับ แต่ก็ อาจจะได้ผลก็ได้นะ ก็คือคิดว่าเขาเป็นวัดเป็นศาลเจ้าที่เราเทิดทูน ก็ไม่ต้องอิจฉาเขานะครับ โอเค ผมว่าอันนี้เป็น ทางแก้นะ ทางแก้ก็คือ จริงหนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกทางแก้โดยตรงนะ เป็นการเล่าเรื่องมากกว่านะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมว่า ในหนังสือเล่มนี้อยากให้เพื่อนๆไปอ่าน อ่านเพิ่มมากกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจสามารถหามาอ่านได้นะครับ ผมอาจจะเล่าไว้แค่นี้คือ ผมว่ามันไม่ใช่หนังสือที่บอก เป็นข้อๆเป๊ะๆว่า ต้องทำยังไง ต้องแก้ยังไง เวลาเป็นแบบนี้ต้องทำยังไง แต่เป็นการบอกเล่ามากกว่า เออ ว่า เฮ้ย คุณไม่ได้เป็นแบบนี้อยู่คนเดียวนะ มีคนเป็นแบบคุณอยู่แล้วก็เป็นหนักมากๆด้วย อย่างคุณนาเนียนนะครับ <laughs> ซึ่ง ถ้าใครต้องการกำลังใจหรือรู้สึกว่าตัวเองแปลกแยกนะ พอมาอ่านหนังสือเล่มนี้ก็จะรู้สึกมีเพื่อนนะครับ อืม โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ